นี่คือรายการธรรมรับอรุณ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ข้าพเจ้าพระมหาไพบูลย์อภิปุณโญ จากวัดป่าดอนหายโศก อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี มาพบกับท่านผู้ฟังทางสถานีวิทยุแห่งนี้อยู่เป็นประจำ ในแต่ละวันที่มาพบกับท่านผู้ฟัง ก็จะนำเรื่องราวที่มีความแตกต่างกันไป มาให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน วันนี้ก็จะมาตอบคำถาม เพราะว่าในแต่ละสัปดาห์ก็จะมีสักวันหนึ่งละ ที่เป็นอย่างน้อยที่จะนำเอา คำถามของท่านผู้ฟัง มาพูดคุยกันในทางรายการ การถามคำถามเนี่ยท่านผู้ฟัง จะเป็นข้อดีอยู่หลายอย่าง คือถ้าเรามีความ สงสัย ความไม่ลงใจ ในพระพุทธพระธรรมหรือพระสงฆ์ แล้วถามเนี่ยนะ ถามแล้วได้รับการตอบให้เกิดความเข้าใจเนี่ย ไอ้ความเข้าใจที่เกิดขึ้น กับความที่ไม่อยากจะถามหรือว่าแบบ อายหรือเกรงใจ เนี่ย มันไม่คุ้มกันเลย คือถ้าคุณจะยอมเก็บความอายเก็บความเกรงใจว่าไม่รู้จะถามอะไรกลัว หรือว่ากลัวเป็นคำถามที่มันไม่เข้าท่าอะไรเงี้ย แล้วยังมีความไม่ลงใจเนี่ย ไอ้ความไม่ลงใจเนี่ยนะ มันมีค่าน้อยมากคือมันเป็นโทษมากไม่ใช่ว่ามีค่านิดเดียวนะ แต่ค่าของมันก็ไม่มีแล้วมันยังมีโทษมากมายมหาศาล ความไม่ลงใจเนี่ย สู้ว่าเราเออพยายาม เนี่ยที่จะกำจัดความไม่ลงใจนี้ออกไปให้ได้ ความเคลือบแคลงความเห็นแย้งเนี่ย แล้วให้เกิดจิตที่ เป็นบุญขึ้น เกิดจิตที่เป็นสมาธิขึ้น ความพยายามในการที่จะถามคำถามหาความรู้หรือทำความเข้าใจเนี่ย ความพยายามเนี่ย ที่จะทำให้ สมาธิเกิดได้เนี่ย โอ้มีค่ามากมีค่ามาก สมาธินี่มีค่ามากกว่าความเคลือบแคลงความไม่ลงใจอย่างมากเลย เพราะฉะนั้นในแต่ละสัปดาห์ก็ จะเปิดโอกาสให้ท่านผู้ฟังสามารถที่จะเขียนมาถามได้ โดยส่งเป็นข้อความ ไปที่เว็บไซต์ก็ได้ที่ เพียวธัมมะ ดอท คอม p u r e d h a m m a ดอท คอม หรือว่า เขียนเป็นจดหมาย ส่งมาที่เลขที่หนึ่งหมู่แปด ตำบลดอนหายโศก อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี เขียนมาทางนี้ก็ได้ รหัสไปรษณีย์ก็สี่หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ วันนี้เราก็มีคำถามของคุณกอบกุล ตุ้ยชัย คุณกอบกุลบอกว่า ฟังทางจังหวัดสกลนครทางเครือข่ายของสถานีวิทยุ แล้วก็ได้ประโยชน์จากการฟังอยู่หลายๆอย่างอย่างมากเลย คุณกอบกุลได้ถามคำถามมา บอกว่า สิ่งที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือว่าพระสูตร ที่ไม่ว่าจะเป็นทางญาติหรือว่าพยาบาล ที่เขาจะนำมาอ่านให้ผู้ป่วยในระยะสุดท้ายฟังเนี่ย เพื่อให้ผู้ป่วยมีความเข้าใจ ปล่อยวาง จากไปจะได้ไปสู่สุคติเนี่ย มักมีความที่จะนิยมทำกันอย่างนี้ ในที่นี้ก็จึงมีคำถามมาในลักษณะที่ว่า มันถูกต้องหรือไม่ หรือควรจะใช้พระสูตรอะไร หรือว่าการบรรลุธรรมนี่จะถึงขั้นไหนแต่มีคำถามที่พ่วงมาจุดนี้ จากการกระทำที่ว่านำธรรมะพูดง่ายๆนะ เอาไปให้คนที่เจ็บไข้ป่วยไข้ เขาฟัง ช่วงที่เขาอยู่โรงพยาบาลหรือว่าในระยะสุดท้ายก็ตามเนี่ย มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้อย่างไรบ้าง แต่การฟังธรรมท่านผู้ฟังเป็นเรื่องที่ดีแน่นอน เป็นสิ่งที่ดีเลย ไม่ว่าจะหมวดไหนข้อไหนตรงไหน ดีหมด ดีหมด เพราะว่าจิตของคนที่ฟังธรรมะไม่ว่าจะหมวดใดหมวดหนึ่งเนี่ย เขาจะมีความเข้าใจได้ จะมีความมั่นใจความลงใจแม้ในจุดใดจุดหนึ่งที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับโรคภัยไข้เจ็บ อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับอาการทางกาย อาจจะเป็นเรื่องของการทำมาหากินเรื่องของการใช้ชีวิตเรื่องของการเลี้ยงดูบุตรเรื่องของการเลี้ยงดูมารดาบิดาพวกนี้แต่เป็นเรื่องราวที่จะให้เขามีการคิดทบทวนใคร่ครวญอยู่แล้ว และเป็นเรื่องดีทั้งสิ้นไม่ว่าจะนำเรื่องใดๆมาให้ฟังก็ตาม ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นโดย พยัญชนะ ที่เป็นพุทธพจน์ของพระพุทธเจ้าเลย หรือว่าเป็นอัตถะ ที่มีความหมาย ไปในทางเบื้องสูง มีความหมายอันเดียวกันกับที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยเป็นเรื่องดีทั้งสิ้น ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องมาทำการใคร่ครวญดู นะมีเรื่องเกี่ยวพันกับในเรื่องนี้ อันนี้คือเราต้องกลับมาที่ตัวแม่บทสักนิดหนึ่ง นะมีอยู่หลายๆเคสหลายๆกรณี ที่ว่า ก่อนตายได้ฟังธรรมเนี่ย แล้วก็ได้รู้ธรรมได้เห็นธรรม ในกรณีที่มักจะ ยกกันมา นั่นก็คือกรณีของท่าน โมลิยภักขุนะ เรากลับมาที่ตัวแม่บทก่อนนะ เรื่องนี้เนี่ยได้เคยนำมาวิเคราะห์ให้ท่านผู้ฟังฟัง เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาวันที่สิบเอ็ด ถ้าต้องการฟังย้อนหลัง ก็ศูนย์สี่หนึ่งหนึ่ง เรื่องของพระโมลิยภักขุนะ เป็นพระสูตรที่มาในอังคุตตรนิกาย เล่มที่ยี่สิบสอง เริ่มต้นที่ข้อสามร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นเรื่องที่ท่านพระภักขุนะเนี่ยป่วยหนัก ป่วยหนักชนิดที่เจ็บไปทั้งตัวเลย พูดง่ายๆคือจะตายแล้ว เนี่ยคือตอนคนเจ็บเนี่ยท่านผู้ฟัง มันก็จะเจ็บจุดนี้ใช่ไหม จุดนี้เออหาย เดี๋ยวมันหายแล้วมันก็จะไปเจ็บจุดนั้น เจ็บจุดนั้นเสร็จแล้วหายมันก็จะไปเจ็บจุดโน้น แต่ทีนี้หมอเขาจะรักษาไปตามอาการใช่ปะ ทีนี้มันจะมีอยู่ถึงจุดหนึ่งนะผู้ฟัง ที่มันเจ็บแล้วมันก็ไม่หาย แล้วมันก็ไปเจ็บจุดโน้นต่อ จุดโน้นต่อไม่หายมันเจ็บจุดนั้นด้วย แต่คือมันจะเจ็บไปหมดทั้งตัวละ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านพระภักขุนะ แล้วก็ด้วย การร้องขอของท่านพระอานนท์ด้วยความเมตตาของพระพุทธเจ้า ท่านพระภักขุนะเนี่ยก็เลยได้พบพระพุทธเจ้าก่อนที่จะมรณภาพ พระพุทธเจ้าก็สอบถามสารทุกข์สุขดิบแสดงธรรมให้ฟัง แล้วท่านพระภักขุนะเนี่ย ก็มรณภาพหลังจากที่พระพุทธเจ้ากลับไปได้ไม่นาน ท่านพระอานนท์ก็เอาข่าวมาแจ้งให้พระพุทธเจ้าทราบว่าโอ้ท่านพระภักขุนะนี่ตายแล้วนะ แล้วก่อนตายเนี่ยก็มีอินทรีย์ผ่องใส โดยใช้คำว่าอินทริยานิวิปัสสีทตินั่นคือมีอินทรีย์ผ่องใส มีผิวพรรณผุดพองดูแล้วคนดูเนี่ยรู้สึกเกิดความเลื่อมใส นั่นนี่คือคำว่าวิปัสสีนมาจากคำนี้ พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสกับท่านพระอานนท์ว่ากรณีของพระคุณะเนี่ย มีอินทรีย์ผ่องใส พระได้ฟังธรรมแล้วก็บรรลุธรรมด้วย บรรลุเป็นอนาคามี แล้วก็เลยบัญญัติธรรมะท่านผู้ฟัง บัญญัติธรรมะหกข้อ ของบุคคลที่ได้ฟังธรรม หรือว่าได้เห็นพระพุทธเจ้าหรือได้มีการใคร่ครวญธรรมะก่อนตายเนี่ย ก่อนใกล้ตายเนี่ยนะ มีการกระทำอยู่สามอย่างคือได้เห็นพระพุทธเจ้า หรือว่าได้ฟังธรรม หรือว่ามีการใคร่ครวญธรรมะที่ได้เคยฟังมาแล้วเนี่ย เวลาตายไปก็จะ รู้ธรรม ไม่ว่าจะถึงอนาคามีหรือว่าถึงขั้นอรหันต์เลยด้วยซ้ำ นี่คือย่อๆนะ ทีนี้เรื่องราวที่เราฟังตัวนี้ท่านผู้ฟังเราต้องมีความรอบคอบสักนิดหนึ่ง เพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ย เราจะไปสรุปนะถึงเรื่องของการบรรลุธรรมหรือว่าไปสู่สุคติเนี่ยตามที่คุณกอบคุณได้เขียนถามมาที่เนี้ย ว่าเอ๊ะงั้นถ้าคนที่ฟังธรรมทุกคนก่อนตาย จะได้ไปสู่สุคติใช่หรือไม่ แล้วกรณีที่พระพุทธเจ้าตรัสถึงท่านพระภักกุณะ ว่ามีผิวพรรณผุดผ่องเนี่ยเออบางคนก็มีผิวพรรณผุดผ่องนะคือตัวเป็นสีเหลืองๆอย่างนี้ อันนี้คือจะเป็นการบ่งบอกถึงการบรรลุธรรมของบุคคลนั้นได้หรือไม่อย่างไร ในเรื่องนี้เราต้องมีความรอบคอบสักนิดหนึ่งท่านผู้ฟัง เพราะว่าในคำสอนของพุทธะเนี่ย เราจะไป เหมารวมไม่ได้แต่ต้องมีตรรกะ หรือว่าความเข้าใจที่ถูกต้องในเรื่องนี้จริงๆแล้วมันก็ยังเกี่ยวกับเรื่องของการแพทย์เรื่องของการหมออีกด้วย แต่เพราะว่าในกรณีที่บอกว่ามีผิวพรรณผุดผ่องเนี่ย มีดูแล้วหน้าเลื่อมใสเนี่ยอันนี้คือเป็นกรณีของท่านพระภักกุณะเท่านั้น ที่พระพุทธเจ้าบอกในพระสูตรนี้นะ ถ้าเราจะมาดูว่าเออคนที่ตายทุกคนผิวพรรณผุดผ่องแล้วจะได้บรรลุธรรมแน่นอน อันนี้คือกรณีของท่านพระภักกุณะเท่านั้นนะ เพราะว่าคนที่บรรลุธรรมอื่นๆนะผู้ฟัง ในสมัยพุทธกาลนะ ที่ศพเน่า แล้วก็เหม็น แล้วก็ไม่น่าดู มีเยอะแยะ มีเยอะแยะ แล้วถ้าเราจะมาสรุปว่า เออคนที่มีผิวพรรณผุดผ่องทุกคนบรรลุธรรมอันนี้เฉพาะกรณีของท่านพระภักกุณะ ในพระสูตรนี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่าพระกุณะ เนี่ยมีผิวพรรณผุดพองอินทรีย์จะไม่ผ่องใสได้ไงเพราะว่าได้ฟังธรรมอันนี้คือกรณีของท่านพระภักกุณะเท่านั้น แต่ถ้าพูดถึงกรณีของคนทั่วไป กรณีของคนทั่วไปพระพุทธเจ้าจะไม่ได้ตรัสเรื่องของการที่มีอินทรีย์ผ่องใสเลย ในในพระสูตรนี้เขาบอกเอาไว้เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเอากรณีของท่านพระภักกุณะมาสรุปว่ามันใช้ได้กันกับทุกคนเนี่ยอันนี้จะเป็นตรรกะที่ผิดเป็นตรรกะวิบัติแต่ซึ่งเรื่องนี้ก็จะต้องมาสอนท่านผู้ฟังสักนิดหนึ่งนะเกี่ยวกับเรื่องของตรรกะที่ผิดพลาดนะเพราะว่ามันมีแฝงมาหลายอย่างท่านผู้ฟัง นะเช่นบางคนจะบอกว่าเออคนนี้ตายดูแล้วตัวเหลือง เนี่ยเหมือนทาขมิ้นเลยแต่ไม่ได้ทานะ แล้วก็ร่างกายก็ยังนิ่มอยู่ นะผ่านไปห้าวันเจ็ดวันยังงอได้อะไรได้เนี่ย แหม บรรลุธรรมแน่นอน นะแล้วก็ละสังโยชน์ห้าได้แน่นอน ไปสุคติแน่นอน แล้วก็ประกอบกับตอนก่อนตายได้มีการฟังธรรมจะเป็นธรรมะที่เป็นพุทธพจน์ก็ตามหรือว่าธรรมะข้อใดๆฟังเสียงสวดมนต์สวดอะไรหรือว่าให้เขามารู้อยู่กับลมหายใจหรือตั้งสติเอาไว้อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย เราก็จะมาดูจากเรื่องของกายว่าเออมีผิวพรรณที่เป็นตัวเหลืองๆออกมาเนี่ย แล้วก็จะสรุปว่าทำให้เกิดเป็นการบรรลุธรรมขึ้นเนี่ย การสรุปนี้จะทำให้มีความคลาดเคลื่อนนะเพราะว่ามันเป็นตรรกะที่ผิดพลาด ในเรื่องของตรรกะที่มีการสรุปผิดพลาดเนี่ย ในทางตรรกศาสตร์ท่านผู้ฟังเขาใช้คำว่าเหตุผลวิบัติ หรือว่าตรรกะวิบัติแต่ซึ่งมันมีหลายอย่างถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องตรรกศาสตร์หรือว่าสรุปไม่ดีเนี่ย จะทำให้ ประเด็นมันผิดเพี้ยนบิดเบือนไป ในข้อแรกที่ต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ การสรุปเรื่องตรรกะท่านผู้ฟัง วันนี้จะสอนเรื่องของตรรกะวิบัติให้ท่านผู้ฟังฟังเลยนะ ฟังแล้วใคร่ครวญพิจารณาตามไม่ดี ในสมมุติว่าถ้าข้าพเจ้าบอกว่า หนึ่งเนี่ยเป็นตัวเลขใช่ไหม สองก็เป็นตัวเลขถูกไหมเพราะฉะนั้นหนึ่งกับสองเนี่ย เท่ากัน การพูดของข้าพเจ้าเนี่ยนะ มันไม่ถูกใช่ไหม หนึ่งเป็นตัวเลขนะถูกไหมใช่นะสองก็เป็นตัวเลขถูกไหมใช่นะแต่ถ้าบอกว่าหนึ่งเท่ากับสองเนี่ยไม่ใช่นะการสรุปนี้ก็เรียกเป็นตรรกะวิบัติ หรือถ้ามีนักเรียนคนหนึ่งก็บอกว่า วันนี้คุณครูสอน นะว่าห้าบวกเจ็ดเนี่ยได้สิบสอง วันต่อมาเนี่ย บอกว่าหกคูณสองก็ได้สิบสอง ครูสอนไม่ถูกนะเนี่ยสอนสองวันเนี่ยไม่เหมือนกันวันหนึ่งสอนห้าบวกเจ็ดวันหนึ่งสอนหกคูณสองเด็กนักเรียนคนนี้เขาก็เลยมาสรุปว่าคุณครูสอนผิดคุณครูสอนไม่ถูก ตรรกะความคิดของนักเรียนคนเนี้ยเขาคิดไม่ถูกนะ ก็เรียกว่าตรรกะวิบัติมันมันเพี้ยนไปนะจากข้อสรุปที่มีความคลาดเคลื่อน ในทางตรรกศาสตร์เนี่ยเขาจะใช้คำว่าตรรกะวิบัติอันนี้คือเราจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องตลกได้ หรือว่าไอ้ตรรกะวิบัติเนี่ยก็ทำให้เกิดความดราม่าได้ทำให้เกิดความเข้าใจผิดทำให้เกิดการเบี่ยงประเด็นทำให้เกิดการแก้ปัญหาที่ไม่ถูกต้องทำให้เกิดข้อสรุปที่คลาดเคลื่อนผิดเพี้ยนทำให้การกระทำการปฏิบัติเนี่ยมันผิดพลาดไปได้ อันนี้เกิดขึ้นได้ ในยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าเราพูดว่า ทุกศาสนาเนี่ยสอนให้คนเป็นคนดีดังนั้นทุกศาสนาก็เหมือนกัน ในคำสรุปตรงเนี้ย ที่ว่าทุกศาสนาเหมือนกันเนี่ยไม่ถูก หรือถ้าข้าพเจ้าจะยกตัวอย่างเช่นว่า ในกรณีของสิ่งที่มันเกิดใกล้เคียงกันเกิดใกล้เคียงกัน เราจะมาสรุปว่าสองสิ่งเนี้ยเป็นเหตุเป็นผลของกันและกัน เกี่ยวข้องกันหรือว่าต้องใช้ได้กับทุกคนเนี่ยการสรุปอย่างเงี้ยมันไม่ถูก ในเช่นถ้าข้าพเจ้าจะบอกว่า ยกตัวอย่างในประเทศ เดเอียกันดา อันนี้สมมตินะประเทศนี้ไม่มีอยู่จริงเดเอียกันดานี่ ในปีสองห้าสี่เก้าประเทศนี้เขาพบว่ามีการตั้งครรภ์ในวัยเรียนมากขึ้น แล้วก็ในปีเดียวกันสองห้าสี่เก้าเนี่ยปรากฏว่าเริ่มมีอินเทอร์เน็ตที่มีความเร็วสูงเนี่ยมาใช้งานในประเทศเดเอียกันดา คนในประเทศนั้นเขาก็เลยสรุปว่าโอ้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเนี่ยทำให้มีการตั้งครรภ์ในวัยเรียนมากขึ้น การสรุปของเขาตรงนี้ท่านผู้ฟัง เป็นการสรุปที่คลาดเคลื่อนคลาดเคลื่อน เพราะว่ามันอาจจะเกิดขึ้นพร้อมกันพอดีแต่สิ่งสองสิ่งที่เกิดขึ้นใกล้เคียงกันหรือพร้อมกันเนี่ยไม่ได้เป็นการบ่งบอกว่ามันเป็นเหตุเป็นผลของกันและกัน แน่นอนว่าการมีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงอาจจะทำให้คนพบปะกันมากขึ้นได้ง่ายขึ้นติดต่อสื่อสารกันง่ายขึ้น แต่การตั้งครรภ์ในวัยเรียนเนี่ย อาจจะเกิดมาจากเหตุอื่นก็ได้เช่นการให้ความรู้ในทางเพศศึกษาไม่ดีพออันนี้เป็นต้นนะอันนี้นี่คือในกรณีที่สอง หรือว่าในข้อที่สามที่บอกว่า ประชากรในเมืองเมืองหนึ่ง แล้วก็มีประชากรมากมากขึ้นเพิ่มขึ้น ก็ทำให้มีการบริโภคไอติมมากขึ้น แล้วก็อัตราการตาย ของคนที่อยู่ในประเทศนี้เมืองนี้ก็มากขึ้น แต่เขาก็เลยสรุปว่าการบริโภคไอติมเนี่ยทำให้ตายเร็วขึ้น ในการสรุปนี้ไม่ถูกต้องนะท่านผู้ฟังเป็นตรรกะที่ผิดเพี้ยนบิดเบือนไป หรือว่าถ้าตัวเราเองเรื่องที่อะไรที่มันเกิดขึ้นใกล้เคียงกันหรือพร้อมๆกันเนี่ย แล้วทำให้เรามีความคิดว่ามันอาจจะเป็นเหตุเป็นผลของกันและกัน แล้วเรื่องนี้โหใช้กับไสยศาสตร์กันเยอะมากท่านผู้ฟังโดยเฉพาะยิ่งมันมาแทรกซึมอยู่ในคำสอนที่ดีๆของพระพุทธเจ้าเนี่ยแทรกซึมมาทำให้มันผิดเพี้ยนบิดเบือนไปเนี่ยก็มาก เช่นบอกว่า ตื่นมาวันนี้ปวดหัว แล้วก็ตื่นมาตอนนอนตะแคงซ้ายพอดี ก็เลยสรุปว่านอนตะแคงซ้ายเนี่ยทำให้ปวดหัว การสรุปของบุคคลเนี่ย เขาเรียกว่าตรรกะผิดคือปวดหัวมันก็จะมีมาจากกรณีอื่น แต่วันอื่นๆไม่เคยนอนตะแคงซ้ายเลยมานอนตะแคงซ้ายวันนี้วันเดียวก็เลยสรุปว่าตัวเองเนี่ยปวดหัว เอามันไม่ได้เกี่ยวข้องกัน นี้เราจะเห็นได้ชัดเจน หรือว่าวันนี้มาขอพรกับศาลพระภูมิหน้าบ้าน พอผ่านไปครึ่งวันเกิดขายดีขึ้นมา ก็เลยสรุปว่าโอ้ขอพรกับศาลพระภูมินี่ศักดิ์สิทธิ์แต่ทำให้ขายดี นี่ มันจะมาสรุปกันอย่างนี้อยู่เรื่อย ซึ่งตรงนี้เป็นการผิดพลาดเป็นตรรกะวิบัติซึ่งการขายดีอาจจะเกิดมาจากการที่รถทัวร์มาลงเป็นวันหยุดพอดีหรือเหตุอื่นๆเยอะแยะ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการขอพรกับศาลพระภูมิ หรือว่าตัวเราเองอาจจะเคยตาซ้ายกระตุกตึกๆขึ้นมาตรงตาซ้าย ในวันที่ผ่านๆมา แล้ววันที่ผ่านๆมาเนี่ยก็มีเรื่องที่ไม่ดีเช่นว่าเดินตกท่อเป็นต้น เนี่ยหรือว่าถูกหัวหน้าด่าเป็นต้นหรือทำงานผิดพลาดเป็นต้นเนี่ย ก็เลยสรุปว่าตาซ้ายกระตุกเนี่ยจะต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นเสมอ ไอ้ที่ว่าเสมอเลยแล้วก็จะต้องเลยเนี่ยไม่รู้มาจากไหนมันเพิ่มขึ้นมาเฉยๆเลยเนี่ยนะอันนี้ก็จะมีศัพท์ทางตรรกศาสตร์นะท่านผู้ฟังก็เรียกเป็นการสรุปแบบเหมารวม นะว่าอ๋อเกิดขึ้นครั้งเดียวนะก็จะต้องเหมารวมแหละว่ามันต้องต้องเป็นอย่างนี้เสมอ นะแบบนี้ก็มีนะซึ่งเราจะเห็นกันบ่อยๆกลับมาที่ประเด็นตรงเรื่องของท่านพระภักกุณะท่านผู้ฟัง ที่ได้ฟังธรรมก่อนตาย พระพุทธเจ้าก็พยากรณ์ว่าท่านบรรลุธรรม ตอนตายแล้วท่านก็มีผิวพรรณผุดผ่อง ในที่นี้เราฟังแค่ตรงนี้ เราอ่านพระสูตรเนี่ยถ้าอ่านไม่ละเอียดนะท่านผู้ฟังในคำสอนของพุทธะเนี่ยมันจะคลาดเคลื่อนได้จะทำให้เกิดตรรกะวิบัติได้ตัวอย่างที่ข้าพเจ้ายกมาเนี่ยมันเล็กน้อยนะแค่มีเงื่อนไขตัวแปรไม่กี่ตัวแต่กรณีของภักกุณสูตรที่มาในอังคุตตรนิกายเนี่ยมีตัวแปรมากกว่านั้นท่านผู้ฟัง แต่ถ้าเราอ่านพระสูตรนี้อย่างคร่าวๆแต่จำพระสูตรได้ด้วยอ้าว เกิดมีมาวันหนึ่งเจอเพื่อนที่เขาเคยฟังพระสูตรนี้เคยฟังธรรมตายไปแล้วเนี่ยเขาตัวเหลืองๆเนี่ยทั้งนั้นที่ก่อนหน้านี้นะมีอาการร่างกายเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ทำให้แบบผิวพรรณอาจจะไม่ดีดูไม่ผุดพองแต่พอตายแล้วเกิดตัวเหลืองเนี่ย ก็เลยสรุปว่าคนที่ได้ฟังธรรมก่อนตายแล้วตายแล้วตัวเหลืองทุกคนเลยเนี่ย จะต้องเป็นบรรลุธรรมแน่นอน นะนี่คลายเคลื่อนนะ ในข้อแรกถ้าจะบอกว่าตัวเหลือง แล้วคือผิวพรรณผุดผ่องเนี่ย อันนี้มันมันไม่ใช่ เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าตัวเหลืองหมายถึงผิวพรรณผุดผ่อง เรื่องความเหลืองของสรีระที่คนที่เพิ่งตายใหม่ๆเนี่ยในทางการแพทย์เขาจะมีศัพท์ที่เรียกอยู่ ก็เรียกว่า jaundice ซึ่งลักษณะที่มีตัวเหลืองอาจจะเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ได้ หรือว่าตอนที่ตายไปแล้วก็ได้ ซึ่งอาการตัวนี้ในทางการแพทย์มันจะเกิดจากการที่สารที่ชื่อว่าเบอริรูบินแต่ซึ่งสารนี้มาจากตับ ที่จะต้องเป็นตัวที่กรองของเสีย ตับเนี่ยจะทำหน้าที่ในการหลายอย่างละหนึ่งในอย่างนั้นก็จะแยกของเสียออกจากเลือด ซึ่งกรณีที่เม็ดเลือดมันแตกตัวเป็นเลือดแดงที่มันตายแล้วเนี่ย เนี่ยก็จะมีสารที่เรียกเบอริรูบิน ซึ่งมันจะเป็นสารสีเหลืองๆซึ่งตับเนี่ยจะกรองออกมาแล้วก็จะขับออกไปพร้อมกับปัสสาวะหรือว่าอุจจาระ ทำให้ปัสสาวะหรืออุจจาระของเราเนี่ยมีสีเหลืองๆแต่ถ้าว่ามีการทำงานผิดพลาดของตับ หรือว่าเลือดมีปัญหาหรือว่าช่วงก่อนตายคุณกินยาเยอะเกินไป หมอก็อัดยาเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นยาเพิ่มความดันยาฆ่าเชื้อยานั่นยานี่อะไรเงี้ย โอ้ตับทำงานหนักแล้วทีนี้ทำให้มีอาการตัวเหลืองได้ นนี้เกิดขึ้นได้ในทางการแพทย์ พอตายใหม่ๆเนี่ยปุ๊บเอาตอนก่อนตายตัวยังไม่เหลืองพอตายแล้ว เนี่ยตายแล้วมันยังมีความไออุ่นของร่างกายท่านผู้ฟัง มันก็ยังไปได้นะยังมีการทำงานอยู่เบื้องต้นธาตุไฟยังไม่แตกสลายทีเดียวเนี่ย มันก็ยังมีการทำงานตรงนี้ แต่ไม่ตัวเหลืองขึ้นมา ก็เลยคิดว่าเป็นปรากฏการณ์โอ้ต้องบรรลุธรรมแน่นอนอ้าวอ้าวนี่เป็นตรรกะวิบัติแต่เพราะว่าการบรรลุธรรมอยู่ที่จิตท่านผู้ฟังไม่ได้อยู่ที่กาย สำหรับกรณีของท่านพระภักขุนะเนี่ยเป็นเคสเดียวกรณีเดียวที่พระพุทธเจ้าได้บอกเอาไว้ นี่คือกรณีของท่านเท่านั้นถ้าเราจะเอามาเหมารวม นี่ก็เรียกว่าเป็นตรรกะแบบสรุปเหมารวม ว่าเออกรณีนี้พระพุทธเจ้าพูดถึงผิวพรรณผ่องใสของท่านพระภักขุนะ เราก็เลย เห็นผิวพรรณผ่องใสซึ่งไม่ได้หมายความว่าเหลืองนะเหลืองนี่ก็ข้อหนึ่งนะเอาต่อให้ผ่องใสจริงๆสำหรับคนนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าคนนี้เขาจะเหมือนท่านพระภักขุนะที่พระพุทธเจ้าพยากรณ์เอาไว้ เช่นถ้ามีคนบอกว่าวันนี้ไปช่วยเก็บของตกที่พื้นให้เด็กนักเรียนโรงเรียนนี้ โรงเรียนสอเสือเป็นต้น เด็กคนนี้ ไม่กล่าวขอบคุณสักคำเดียว แล้วก็เลยมีข้อสรุปบอกว่าเห็นไหมไอ้พวกเด็กนักเรียนโรงเรียนสอเสือเนี่ยมันไร้มารยาท เอาเด็กคนนี้เขาเป็นอย่างนี้จะไปสรุปว่าเหมารวมว่าเด็กนักเรียนทั้งโรงเรียนเนี้ยมันจะเป็นอย่างเนี้ยการสรุปเหมารวมแบบเนี้ยเป็นตรรกะวิบัติ ซึ่งกรณีของท่านพระพกุณานี้เป็นรูปเดียวที่พระพุทธเจ้าพยากรณ์ว่ามีอินทรีย์ผ่องใส ในกรณีของผู้อื่นๆที่ตายแล้วบรรลุธรรมแล้วมีอินทรีย์ไม่ผ่องใสมีไหมเน่าเนี่ยมีไหม โอ้มีเยอะแยะแต่มาฟังไม่ว่าจะเป็นนางสิริมาอันนี้บอกไว้ชัดเจนว่าเน่านะ นางสิริมานี่บรรลุโสดาบัน แม้บางคนก็จะอ้างว่านี่มันโสดาบันแต่ในพระสูตรพระกุณานี่ท่านพูดถึงอนาคามีหรืออรหันต์เลย เอาเราเอาอรหันต์หรืออนาคามีก็มีเช่นท่านพระเจ้าสุโธทนะเอา พระเจ้าสุโธทนะเนี่ยบรรลุอรหันต์นะ ก่อนที่จะทำการกาละเนี่ยพระพุทธเจ้าไปเทศไปโปรดเนี่ย แต่ในที่นั้นไม่ได้ระบุว่าท่านมีอินทรีย์ผ่องใส ไม่ได้พูดไม่ได้ตรัสเอาไว้ ยังมีธิดาของนางช่างหูกด้วยซ้ำ ธิดาของนางช่างหูกนี่ก็ตายนะเพราะว่าถูกแท่นที่ทอผ้าเนี่ยกระแทกอกตาย นะก็ไม่ได้บอกว่ามีผิวพรรณผ่องใส แล้วก็ยังมีพระอรหันต์อีกหลายๆคน นะที่ว่าตายแล้วเน่า หรือว่าประสบอุบัติเหตุตายเละ นะศพไม่สวย ทีนี้บางคนก็อาจจะอ้างว่าโอ้ก็คือไม่ได้ระบุไว้ว่าผ่องใสหรือไม่ผ่องใส อาจจะผ่องใสก็ได้ นะเพราะเขาไม่ได้ระบุว่าไม่ผ่องใสใช่ไหมอาจจะผ่องใสก็ได้แต่ที่แน่ๆผ่องใสนี่ศัพท์ภาษาบาลีเขาใช้คำว่าวิปัสสีทติ นะไม่ใช่ว่าตัวเหลือง อันนี้คือในประเด็นที่สอง นะคือข้อที่หนึ่งนะว่าตัวเหลืองนะไม่เท่ากับผิวพรรณผุดพอง อันนี้เราพูดถึงเรื่องของทางการแพทย์ และข้อที่สองกรณีของท่านพระภักขุนะ จะเอามาใช้กับทุกคนไม่ใช่ จะมีตรรกะแบบสรุปเหมารวมไม่ได้อันนี้เป็นกรณีที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่าเป็นของท่านพระภักขุนะ และในประการที่สามท่านผู้ฟัง ที่บอกว่ามีอินทรีย์ผ่องใสแต่ต่อให้ไม่เหลืองนะต่อให้ว่าไม่ใช่ว่ามีอาการจอห์นดิสหรือว่าตัวเหลืองนะแต่ว่ามีผ่องใสจริงๆเลยเนี่ยนะดูแล้วผ่องใสผ่องขึ้นมาเนี่ยดูแล้วหน้าเลื่อมใสขึ้นมาเนี่ยแล้วก็จะเอามาใช้กับคนอื่นๆไปทั้งหมดเนี่ย ที่อาจจะเป็นข้อยกเว้น อันนี้ก็ไม่แน่ อาจจะเป็นรูปแบบของการยกเหตุผลผิด นะเป็นตรรกะวิบัติแบบเกิดขึ้นพร้อมสิ่งนี้ นะเช่นถ้าจะมีคนกล่าวอ้างว่าเออวัวเป็นจำนวนมากตายในฤดูร้อน นะวัวเป็นจำนวนมากตายในฤดูร้อนนะ ไอศครีมเนี่ยก็นิยมบริโภคกันมากในฤดูร้อน เขาก็จึงสรุปว่าอ๋องั้นบริโภคไอศครีมในฤดูร้อนเป็นการฆ่าวัว แต่คนสรุปแบบนี้มันตลกสิ้นดีแต่มันมันไม่ใช่ เพราะกรณีของท่านพระภักขุนะเนี่ยมีการผิวพรรณผ่องใสเกิดขึ้น ตอนที่ท่านมรณภาพ มีการบรรลุธรรมเกิดขึ้นตอนที่ท่านมรณภาพ ก็จึงสรุปว่าอ๋อผิวพรรณผ่องใสต้องบรรลุธรรมแน่นอนเลย <laughs> ท่านผู้ฟัง ไปพูดที่ไหนเนี่ยเขาก็จะขำให้ เพราะมันเป็นตรรกะวิบัติคนที่ตายแล้วผิวพรรณผ่องใสไม่บรรลุธรรมมีไหมในสมัยพุทธกาล มีท่านผู้ฟังธนัญชานีพราหมณ์ ผิวพรรณผ่องใสนั้นได้ฟังธรรมของท่านพระสารีบุตรไปอยู่ข้างเตียงเลยเทศให้ฟังบึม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 ธนัญชานีไม่เห็นธรรมแม้อนาคามีด้วยซ้ำ ผิวพรรณผ่องใสนั่นน่ะโหจิตใจแบบ ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โสดาบันก็ไม่ได้ด้วยซ้ำ หรือแม้แต่พระพุทธเจ้าของเราตอนเป็นโพธิสัตว์ในชาติก่อนๆอย่างเงี้ยเจอพระพุทธเจ้าตั้งโอ้เป็นแสนแสนพระองค์ฟังธรรมผิวพรรณผ่องใสอะไรต่างๆมีเรื่องในชาดกแต่ก็ไม่บรรลุธรรมเพราะอะไรเพราะคล้องอยู่ในโพธิญาณเป็นโพธิสัตว์มันไม่บรรลุธรรมอยู่แล้วพรหมโลกสุทธาวาสเนี่ยไม่เคยไปไม่เคยเป็น นะก็ไม่บรรลุธรรมอย่างนี้ก็มีผิวพรรณผ่องใสนะจะมาสรุปตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสเอาไว้ เอาแล้วผิวพรรณผ่องใสเกิดจากคุณธรรมอะไรได้บ้างที่เกี่ยวกับทางจิต อันนี้มีอยู่ท่านผู้ฟังพระพุทธเจ้าเคยตรัสถึงเรื่องของบุคคลที่เจริญเมตตาภาวนา หนึ่งในนี้สองสิบเอ็ดข้อจะทำให้มีผิวพรรณผุดผ่อง ผิวพรรณผุดผ่องนะท่านผู้ฟังนะซ้ำนะในประเด็นแรกเนี่ยคือไม่ใช่เหลืองนะผิวพรรณผุดผ่องคือผิวพรรณผุดผ่องไม่ใช่หมายถึงตัวเหลืองต่อให้ผุดผ่องจริงๆผิวพรรณที่ผุดผ่องก็ไม่ได้หมายถึงการบรรลุธรรมเพราะผิวพรรณผุดผ่องเป็นเรื่องของกายการบรรลุธรรมเป็นเรื่องของจิต คนจะบรรลุธรรมเนี่ยท่านผู้ฟังอยู่ที่สังโยชน์มันละไปหรือไม่ ถ้าสังโยชน์ในจิตมันละไป เออนี่เขาบรรลุธรรมแน่ ถ้ากิเลสในจิตมันหายไปอันนี้เขาบรรลุธรรมแน่แต่การที่หมดไปของสังโยชน์หรือกิเลสที่อยู่ในจิตเนี่ยอาจจะไม่ได้ส่งผลให้มีผิวพรรณผุดผ่องไม่ต้องพูดถึงเรื่องว่ามีความตัวเหลืองด้วยซ้ำหลังตาย แต่ว่าคนที่เป็นอย่างนั้นมีไหม อ่ามีเช่นกรณีของพระอัสสชิมีผิวพรรณผุดพองหลังการบรรลุธรรมจนกระทั่งทำให้ท่านพระสารีบุตรก่อนมาบวชเนี่ยท่านสังเกตเห็น หรือแม้พระพุทธเจ้าของเราเองก็ตาม บรรลุธรรมแล้วแต่ก็มีอินทรีย์ผ่องใส จนกระทั่งอาชีวกคนหนึ่งก็ยังทักว่าโอ้ผิวพรรณของท่านผุดผ่องเหลือเกิน อันนั้นเป็นกรณีของพระพุทธเจ้าเป็นกรณีของพระอัสสชิเป็นกรณีของท่านพระภักกุณะ จะมาเหมารวมกับคนอื่นทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องของตรรกะเราต้องคิดให้รอบคอบเราต้องอ่านให้ละเอียดละเอียดท่านผู้ฟัง ในพระสูตรต่างๆที่เราจะมาสรุปว่าเออคนที่เขาตายตัวเหลืองแล้วจะหมายถึงการบรรลุธรรม ถ้าคนไม่เหลืองนั่นคือไม่บรรลุ ในรวมถึงคนที่อาจจะไม่ได้ฟังธรรมก่อนตายแต่ว่ามีการเสพคบธรรมะมามากตายไปแล้วตัวเหลืองโอ้มันก็เหตุปัจจัยหลายอย่างนะผู้ฟังอันนี้เราต้องมีความรอบคอบรัดกุมไม่หละหลวม ศาสดาของเราเป็นผู้ที่เหมือนกับพญาสีหะท่านผู้ฟัง เวลาท่านแสดงธรรมเนี่ยจะรัดกุมรอบคอบไม่หละหลวมเพราะว่าท่านมีความเคารพธรรมะมาก มีความเคารพธรรมะมาก ถ้าเรามีความยำเกรงต่อพระธรรมถ้าเรามีความยำเกรงต่อพระพุทธเจ้าเนี่ย เราจะมีความเคารพธรรมะมากๆเลยจะนอบน้อมธรรมเคารพธรรม จะใคร่ครวญพิจารณาอะไรเนี่ยจะต้องมีความรอบคอบรัดกุมไม่หละหลวมเราจะมีความเข้าใจธรรมะ และธรรมะนี่นะท่านผู้ฟังนะมันไม่ใช่ว่าจะเข้าใจกันด้วยเรื่องของตรรกะความคิดเท่านั้น แต่มันยังเรื่องของกิเลสในภายในด้วยอย่างที่ตรัสไว้กับชาวกาลมะในเกสปุตตาสูตรเนี่ย ว่าจะมาดูเฉพาะตรรกะความเห็นแล้วจะสรุปว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงมันไม่ได้ แต่มันเป็นเรื่องของกิเลสที่อยู่ในภายในใจ เราต้องให้มีความรอบคอบรัดกุมในเรื่องนี้ท่านผู้ฟัง ถ้าบอกว่ายังมีคำถามหรือข้อเสนอแนะสิ่งใดๆท่านผู้ฟัง ก็สามารถที่จะติดต่อกลับมาทางรายการได้ ตามที่อยู่หรือว่าเว็บไซต์ที่ได้ให้ไว้แล้ว วันนี้เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟัง ข้าพเจ้าพระมหาไพบูลย์อภิปุณโญจากวัดป่าดอนหายโศก วันนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ เจริญพร